I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับช่อง SBN Automotive นะครับก็มีเรื่องราวดีๆนำเสนอนะครับ วันนี้นะครับเรามี นะครับเรือนไมล์นะครับของรุ่น R15 นะครับ R15 อันนี้ปัญหานะครับปัญหาก็คือจอไมล์เนี่ยนะครับใช้งานได้ปกตินะครับไฟสถานะขึ้นปกติ แต่ว่าตัวไฟเนี่ยไม่ขึ้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ นะครับ ลองเปิดกุญแจดูครับเห็นไหมครับ ทุกอย่างขึ้นหมดนะครับแต่ว่าไม่มีไฟที่หน้าจอ นะครับเดี๋ยวเราจะมาแก้ปัญหานี้กันครับ ต่อมานะครับเรามาดูที่ตัวเรือนไมล์นะครับ นะไม่มีอะไรยากครับเราถอดน็อตออกมาทั้งหมดนะครับนะก็จะยกกรอบออกได้ในลักษณะนี้นะครับนะ ก็เรามาดูที่ตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับตัวสีดำเนี่ยนะครับ นะเดี๋ยวเราจะเชื่อมสายไฟที่ขาตรงนี้นะครับ นะกับขาตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะเอากรรไกรจิ้มให้ดูนะครับนี่นะครับดูนะครับตัวนี้นะครับณจุดนี้นะครับกับจุดนี้ นะครับเห็นไหมครับจุดนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวลองบัดกรีให้ดูครับสิ่งเราต้องมีนะครับก็มีแค่บัดกรีกับเศษสายไฟเท่านั้นเอง นะครับนะเดี๋ยวลองบัดกรีดูครับ ตัวนี้ไม่ยาก ประมาณนี้เองครับง่ายๆครับ จะได้ในลักษณะนี้ นะครับแค่นี้เองครับนะหรือจะตัดสายสั้นๆกว่านี้หน่อยก็ได้นะครับเดี๋ยวลองไป test ดูครับ นะครับเดี๋ยวลอง test ดูนะครับเสียบปลั๊กนะครับ on กุญแจนะครับ ติดแล้วนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือ เราจะไม่สามารถปรับแสงได้เพราะว่า R15 ปกติจะปรับแสงได้ครับปรับแสงหน้าจอได้ นะครับก็นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ทางช่อง SBN Automotive ครับก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ